พาอาโลคาโลตัส
เอาเลย
สวัสดีค่ะวันนี้น้องภูจะ มาเล่นไดโนเสาร์ค่ะ
ครับแนะนำตัวก่อนน้องภูมิไดโนเสาร์ชื่ออะไรบ้าง
จีเร็ก
โอเคตัวต่อไป
ไทรเซราทอปส์
โอเค
แองคีโลซอรัส
โอเค
แรปเตอร์
ใช่เหรอ
พาอาโลคาโลตัส
<laughs> พาคีเซฟาโลซอรัสไปแนะนำเพื่อนใหม่ตัวนั้นอะ
สไปโนซอรัส
แนะนำ อืม
แรปเตอร์
อืม
สเตโกซอรัส
อืม
คอโนทอรัส
โอเคไหนไหนน้องภูเอาพาคีเซฟาโลซอรัสมาแนะนำเพื่อนใหม่ อยู่ไหนนะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ พาอะไรนะ
ปาคีเฟโลซอรัส
นานแหละ
มีตัวสีฟ้า
<laughs> หัวมันเหมือนอะไร
หัวมันเหมือน
ไหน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 ดูใกล้ๆให้เพื่อนๆดูใกล้ๆหัวมันมีเหมือนอะไร
หัวมัน
ใส่หมวกกันน็อกเลยเนาะ โอ้ น้องภูได้มาจากไหนหรอ
ไอ จากพ่อซื้อมา
โอเคเอามาเรียงให้เพื่อนๆดูมาเรียงกันเรียงที่พื้นเนี่ยให้เพื่อนๆดูมีตัวมีกี่ตัวแล้วก็นับดูซิมีกี่ตัว โอ้โหนี่ตัวใหญ่จัง มันตัวใหญ่จัง เรียงใหญ่เลยน้องภูเรียงใหญ่เลยโอ้เรียงไปนู่นแล้ว อืม ไม่ต้องเอาออกนอกเสื่อนะลูก
อัพ
นับโอ้หมดยังหมดยังเหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัวมาทางนี้ โอ้ โอ้โหดู บอกให้
1 2 3 4 5 6 7 8 9
<laughs> ใช่
9
เหรอนับเป็นภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า สอนเพื่อนๆนับเป็นภาษา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ทำไมเรานับภาษาอังกฤษได้แทนนะแล้วทำไมนับไทยได้9ไหนลองนับไทยอีกทีสิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เออไหนมาแนะนำแต่ละตัวดิโอ้โหน้องภูเรียงกันนี่เป็นรถไฟเลยดูสิ ตัวนี้ชื่ออะไรตัวแรกเนี่ย
แรปเตอร์
แรปเตอร์กินเนื้อหรือกินพืช
กินพืช
แรปเตอร์กินพืชเหรอประมาณนึกว่ากินเนื้อซะอีกตัวต่อไปตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
ทีเร็ก
โอ้ยมันจะกัดหมาม้าหรือเปล่าเนี่ยมันอ้าปากใส่หมา ทีเร็กกินเนื้อหรือกิน
โคโนทอรัส
อ๋อนี่โคโนทอรัส นี่อะไรโอ
ทีเร็ก
้ พาเค
พาคิเซฟาโลซอรัส
เอออุ้ยใหญ่ใหญ่
สไปโนซอรัส
แต่ไดโนเสาร์นี่มันใหญ่มาก
แองคิโลซอรัส
เออ
ไทรเซราทอปส์
อืม ตัวอะไร ตัวอะไร เล็บมันยาวจัง
เล็บ แรปเตอร์
โอ้แรปเตอร์แรปเตอร์ ตัวนั้น
สเตโกซอรัส
กินเนื้อหรือกินพืช
กิน กินเนื้อ
สเตโกซอรัสนะ มันกินพืชไม่ใช่เหรอมันกินพืชไม่ใช่เหรอ
กินพืช กินพืช
เอะไรนะพอ
อันนี้ก็ ตาย
อะไรนะ พออุกกาบาต
พออุกกาบาตมาไดโนเสาร์ก็ตาย
หรอทำไมมันตายอ่ะ
มันตายเพราะว่ามันโดนอุกกาบาตชน
โอ้โห
มันก็ ตาย
โอ
มันก็
้
ตาย
โอ
อีกตัวห้นึ่งมันก็ไม่ตายพอ น้ำตัว มันก็ตาย
อืม
ตายหมดเลย
แล้วภูจะมา เล่นอะไร
เล่นไดโนเสาร์ต่อสู้
เอาตัวไหนก่อนเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้
ไปต่อสู้ถึงไหนแล้วโอ้สู้กันใหญ่แล้ว สู้กันใหญ่แล้ว โอ้ยนี่มันไดโนเสาร์กินพืชสองตัวนะมันจะสู้กันทำไมเนี่ย โอ้ยหนีไปแล้วอ๋อ ไปเอาไดโนเสาร์กินเนื้อมาแล้วว้ายโอ้ย ตึงตึงตึง หันหลังหันหลังให้ตัวนี้ต้องหันหลังโอ้ ตัวนี้ต้องเอาหางที่มัน <laughs> โอ้ แย่แล้วตัวนี้ล้มไปแล้ว
ให้เรามาถ่ายตามเธอไทรเซราทอปส์
เอามาสิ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 
มันจะน่ากลัวนะ
น้องภูให้ถ่ายตาอีกแล้วนะ
มันจะได้
ไหนไหนดูสิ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  ไหนมัน โอ้ย มันอะไรอะเด็กๆดูสิ
ให้มา
มันไม่ได้ลืมตามองเลยนี่โหแถมเขายัง
ถ่าย ให้มามา
สีถลอก
ให้มามา
อ้าวน้องภูเอาอะไรมาเล่นนี่ตัวอะไร
ถ่าย แรปเตอร์
เอา แรปเตอร์ให้ทำอะไร
ถ่ายตาแรปเตอร์
ไหนตายแล้วว้า น้องภูหนี มันจะตามไปแล้วงำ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 น้องภูให้ถ่ายตัวนี้อีกแล้วนี่ตัวนี้ชื่อ น้องภูบอกทีเร็กซ์ ดูที่มันมองแล้วว่า กัดภูแล้วงำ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 วิ่งหนีกลับบ้านไปแล้วโอ้เหนื่อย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 ไปก่อนแล้วนะน้องภูไปเล่นของเล่นต่อแล้วนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ